สวัสดีครับ เรามาพบกับคันนี้นะครับ Honda X-ADV รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะครับ ตอนนี้วิ่งมาแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย กว่ากิโลนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ ของแต่งที่มีเพิ่มขึ้นมาก็คือ Crash Bar Givi นะครับ สภาพสวยเดิมๆเลย รถผ่านการดูแลรักษามาอย่างดีนะครับ ลองฟังเสียงกันดูนะครับ รถสวยจากร้าน เค พี Pro Superbike ครับ